สไลด์ที่มางานวิจัยที่ 1 นี้ เป็นการนำงานวิจัยที่ได้รับการตีพิมพ์เผยแพร่นำมาปรับใช้ให้เข้ากับโครงการที่กลุ่มของนักศึกษานำเสนอ นั่นก็คือโครงการการนำ AI มาใช้ในห้องสมุด โดยการนำมาใช้ก็คือจะเปลี่ยนแปลงการตรวจสอบนักศึกษาเข้าห้องเรียน เป็นการตรวจสอบผู้เข้าใช้บริการห้องสมุด ด้วยหลักการประมวลผลภาพร่วมกับไลบรารีการรู้จำใบหน้า โดยงานวิจัยนี้นำเสนอระบบลงทะเบียนใบหน้าและตรวจสอบนักศึกษาเข้าห้องเรียนด้วยหลักการประมวลผลภาพร่วมกับไลบรารีการรู้จำใบหน้า โดยการเปรียบเทียบภาพใบหน้าของนักศึกษากับภาพต้นฉบับใบหน้าจากฐานข้อมูล ในส่วนของการนำงานวิจัยนี้มาประยุกต์ใช้ก็คือจะเป็นการนำเสนอระบบลงทะเบียนใบหน้า และตรวจสอบผู้เข้าใช้บริการห้องสมุด ด้วยหลักการประมวลผลภาพร่วมกับไลบรารีการรู้จำใบหน้า โดยการเปรียบเทียบภาพใบหน้าของผู้เข้าใช้บริการกับภาพต้นฉบับใบหน้าจากฐานข้อมูล ที่ผู้เข้าใช้บริการได้ลงทะเบียนเอาไว้กับห้องสมุด ประโยชน์ที่ได้รับจากงานวิจัยนี้สามารถประยุกต์ใช้งานกับฮาร์ดแวร์หรือคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กแบบพกพา หรือสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับงานทางด้านอุตสาหกรรม หรืองานเกี่ยวกับด้านธุรกิจการตรวจสอบรายชื่อเข้าออกของพนักงานบริษัท ในส่วนของการนำงานวิจัยชิ้นนี้มาประยุกต์ใช้กับงานของห้องสมุด จะเห็นได้ว่างานวิจัยนี้ได้อ้างอิงว่าสามารถประยุกต์ใช้งานกับฮาร์ดแวร์หรือคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กได้ ดังนั้นในการนำไปใช้งาน เราก็สามารถที่จะปรับขนาดของอุปกรณ์ที่ใช้ได้ตามความยืดหยุ่นที่เราต้องการ ทำให้สามารถบริหารจัดการต้นทุนตามความเหมาะสม Review Literature งานวิจัย ระบบลงทะเบียนใบหน้าและตรวจสอบนักศึกษาเข้าห้องเรียนด้วยหลักการประมวลผลภาพร่วมกับไลบรารีการรู้จำใบหน้า ในส่วนของข้อมูล Input ก็คือเป็นข้อมูลใบหน้าของนักศึกษาจำนวน 100 คน โดยทำการจัดเก็บภาพใบหน้าเพื่อสร้างเป็นฐานข้อมูลภาพใบหน้า ในส่วนของ Process ที่ 1 ก็คือ กระบวนการเตรียมภาพใบหน้า ทำการ crop เฉพาะบริเวณใบหน้าของนักศึกษา เพื่อสกัดลักษณะเฉพาะของใบหน้าของแต่ละบุคคล หลังจากนั้นทำการแปลงภาพสีเป็นภาพสีเทา กระบวนการที่ 2 การสร้างฐานข้อมูลภาพใบหน้าของนักศึกษา เป็นการนำภาพใบหน้าของนักศึกษา มาเปรียบเทียบกับภาพต้นฉบับ โดยใช้ภาษา Python ร่วมกับ Library OpenCV ในการวิเคราะห์และระบุตัวตนของนักศึกษา ซึ่งในขั้นตอนนี้จะใช้ Library Face Recognition เข้ามาช่วยในการรู้จำใบหน้าของนักศึกษา กระบวนการที่ 3 การสร้างโปรแกรม ใช้ Editor Visual Studio Code และภาษา Python ในการสร้างหน้าโปรแกรมลงทะเบียน ส่วนของ Output จากผลการทดลอง ปรากฏว่าระบบรู้จำใบหน้าของนักศึกษาสามารถระบุตัวตนได้ถูกต้องแม่นยำที่ 92% และระบบนี้สามารถดูข้อมูลย้อนหลังของนักศึกษาในการเข้าห้องเรียน และสามารถนำเอาข้อมูลออกมาใช้งานในรูปแบบของไฟล์เอกสารได้ ในส่วนของการประยุกต์ใช้กับโครงการห้องสมุดก็คือในชุดข้อมูลของนักศึกษาก็จะเปลี่ยนเป็นชุดข้อมูลของผู้เข้าใช้บริการห้องสมุด และทำการเก็บภาพใบหน้าของผู้เข้าใช้บริการห้องสมุด งานวิจัยที่ 2 ก็คือการวิเคราะห์ภาพคนและสัมภาระสำหรับการตรวจจับวัตถุที่ปราศจากเจ้าของ ในส่วนของ การนำงานวิจัยชิ้นนี้มาประยุกต์ใช้กับโครงการห้องสมุดก็คือจะเป็นการวิเคราะห์ภาพผู้เข้าใช้บริการและหนังสือ และทำการตรวจจับวัตถุ ที่ ผู้ใช้บริการ เป็นเจ้าของของหนังสือนั้น บทความงานวิจัยนี้เป็นการนำเสนอวิธีการวิเคราะห์ภาพวิดีโอคน และสัมภาระสำหรับการตรวจจับวัตถุ ที่ปราศจากเจ้าของ และตรวจจับบุคคล ในพื้นที่สาธารณะที่ต้องการเฝ้าระวังเป็นพิเศษ เช่น สนามบิน สถานีรถไฟ ในส่วนของ การนำงานวิจัยนี้มาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับโครงการห้องสมุดก็คือ เป็นการวิเคราะห์ภาพวิดีโอคนและหนังสือที่ผู้ เข้าใช้บริการหยิบ และทำการตรวจจับวัตถุก็คือหนังสือที่ผู้เข้าใช้บริการ เป็นผู้หยิบและตรวจจับ ผู้เข้าใช้บริการ ในการเข้ามาใช้งาน ห้องสมุด สำหรับงานวิจัยนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้สามารถตรวจจับเหตุการณ์วางกระเป๋าโดยปราศจากเจ้าของ และตรวจจับบุคคลที่มีการถือกระเป๋าประเภทต่างๆ โดยงานวิจัยนี้ นำเสนอวิธีการระบุความเป็นเจ้าของสัมภาระ และการระบุวัตถุที่ปราศจากผู้ครอบครอง โดยใช้การวิเคราะห์ความสัมพันธ์ในเชิงตำแหน่งและการเคลื่อนที่ของคนและกระเป๋า และมีการนำเสนอการติดตามวัตถุ เพื่อใช้ในการติดตามการเคลื่อนที่ของคนและกระเป๋า ในส่วนของการนำงานวิจัยชิ้นนี้มาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับห้องสมุดก็คือ เพื่อให้สามารถตรวจจับเหตุการณ์ ที่ผู้เข้าใช้บริการ ทำการหยิบหนังสือ และ สามารถที่จะระบุความเป็นเจ้าของหนังสือ และ ครอบครองหนังสือ ส่วนสำคัญของงานวิจัยนี้ เป็นการระบุความเป็นเจ้าของสัมภาระ และการระบุสัมภาระที่ปราศจากผู้ครอบครอง โดยใช้การวิเคราะห์ความสัมพันธ์ในเชิงตำแหน่ง และการเคลื่อนที่ของคนและกระเป๋า ร่วมกับการติดตามวัตถุ โดยสามารถประมวลผลได้แบบเรียลไทม์ มีการใช้เทคนิควิธีโครงข่ายประสาทเทียม และการประมวลผลภาพมาประยุกต์เพื่อให้สามารถช่วยตรวจจับเหตุการณ์ที่เสี่ยงต่อการทิ้งสัมภาระ ไม่ว่าผู้ทิ้งจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม หลังจากที่ตรวจจับได้แล้ว จะแจ้งเตือนไปยังผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อให้ผู้ดูแลสามารถเข้าไปจัดการได้อย่างรวดเร็ว ในส่วนของการนำมาประยุกต์ใช้ในงานห้องสมุดก็คือ การนำมาใช้ในส่วนของการระบุความเป็นเจ้าของหนังสือ และระบุหนังสือที่มีผู้ครอบครอง โดยใช้การวิเคราะห์ความสัมพันธ์ในเชิงตำแหน่งและการเคลื่อนที่ของคนและหนังสือ ร่วมกับการติดตามหนังสือได้แบบเรียลไทม์ โดยใช้เทคนิควิธีโครงข่ายประสาทเทียม และการประมวลผลภาพมาประยุกต์ใช้ เพื่อให้สามารถช่วยตรวจจับ การเป็นเจ้าของของหนังสือ Review Literature งานวิจัย การวิเคราะห์ภาพคนและสัมภาระสำหรับการตรวจจับวัตถุที่ปราศจากเจ้าของ ในส่วนของการนำมาประยุกต์ใช้ในงานห้องสมุดก็คือ เป็นการวิเคราะห์ภาพผู้เข้าใช้บริการและหนังสือสำหรับการตรวจจับหนังสือที่มีเจ้าของ ในส่วนของ Input เป็นข้อมูลที่ใช้ในงานวิจัยจะมี 2 ส่วนก็คือ ข้อมูลสำหรับฝึกสอนการรู้จำคนและกระเป๋า และข้อมูล Iris AVSSAB สำหรับการวิเคราะห์ความเป็นเจ้าของและการละทิ้งกระเป๋า ด้วยภาพจำนวน 12,000 ภาพ ในส่วนของ Process จะแบ่งออกเป็น 4 Process ด้วยกัน โดย Process ที่ 1 ก็คือ Object Detection ก็คือเป็นส่วนของการระบุกระเป๋าแบบต่างๆ ส่วนที่ 2 Object Tracking จะเป็นการระบุตัวตน ส่วนที่ 3 เป็น Owner Analysis เป็นการวิเคราะห์ คนเป็นเจ้าของสัมภาระ และในส่วนที่ 4 Abandoned Object Detection ก็คือเป็นส่วนของการวิเคราะห์ การทิ้งกระเป๋า ในส่วนของ Output จากผลการทดลองโดยงานวิจัยนี้ใช้แบบจำลอง Royal V3 สำหรับการตรวจจับวัตถุ ซึ่งประมวลผลได้แบบเรียลไทม์และมีประสิทธิภาพความถูกต้องถึง 98% ส่วนการวิเคราะห์ความเป็นเจ้าของและการละทิ้งกระเป๋า จะใช้วิธีการพิจารณาความสัมพันธ์ในเชิงตำแหน่งและการเคลื่อนที่ของคนและกระเป๋า ซึ่งประสิทธิภาพการระบุความเป็นเจ้าของได้ค่าความถูกต้อง 65.1% และประสิทธิภาพการระบุการละทิ้งวัตถุที่ 66.6% ในส่วนของการนำงานวิจัยนี้มาใช้ในงานห้องสมุดก็คือทำการตรวจจับหนังสือ และทำการตรวจจับผู้ใช้บริการห้องสมุด และทำการตรวจจับวิเคราะห์ผู้ใช้บริการห้องสมุดที่ถือหนังสือ และความเป็นเจ้าของของหนังสือ
โอเคครับ หลังจากที่เราได้มีการศึกษาในเรื่องของบทความวิจัยนะครับ แล้วก็มีการค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็สามารถสรุปสิ่งที่ AI สามารถช่วยในการให้บริการห้องสมุดได้ออกมาเป็น 6 เรื่องดังต่อไปนี้นะครับ ตัวแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของ people counting นะครับหรือการนับจำนวนคนนั่นเองนะครับ เราจะมีการใช้เทคนิคในการประมวลผลภาพหรือว่า image processing เนี่ยเพื่อนับจำนวนคนที่เข้าแล้วก็ออกจากพื้นที่ของห้องสมุดนะครับ โดยข้อมูลนี้เนี่ยจะสามารถช่วยเราในการที่จะจัดสรรนะครับทรัพยากร แล้วก็ทำความเข้าใจรูปแบบของพฤติกรรมของผู้ใช้บริการได้ด้วยนะครับ ตัวต่อไปก็คือ occupancy monitoring นะครับ ก็คือการตรวจสอบการเข้าใช้นะครับตัวนี้เราใช้ตัว image processing เช่นเดียวกันนะครับ เป็นการตรวจสอบระดับการเข้าใช้พื้นที่ห้องสมุดนะครับแบบ real time นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในการจัดการการควบคุมฝูงชนนะครับ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พื้นที่นะครับ และสร้างสภาพแวดล้อมให้สะดวกสบายสำหรับผู้ใช้ห้องสมุดนะครับ จุดนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของประสบการณ์ลูกค้านะครับ แล้วก็เพิ่มความพึงพอใจให้แก่ผู้ที่ใช้ห้องสมุดด้วยนะครับ ตัวต่อไปก็คือ Queue Management หรือว่าการจัดการคิวนะครับใช้ Image Processing เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ใช้เพื่อวิเคราะห์คิวที่จุดบริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงเคาน์เตอร์ ชำระเงินนะครับ หรือจะเป็นโต๊ะที่ให้บริการ information นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะดูในเรื่องของการติดตามระยะเวลาในการรอด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยห้องสมุดเนี่ยสามารถตัดสินใจในการนำข้อมูลพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องในการปรับปรุงในเรื่องของ การรับพนักงานเพิ่มนะครับ หรือว่าการให้บริการที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวต่อไปคือ asset tracking นะครับ หรือการติดตามทรัพย์สินนะครับ ตัว image processing เนี่ยจะ ทำเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของทรัพย์สินในห้องสมุดอย่างเช่น ที่เป็นสมุดหนังสือนะครับ หรือวรรณกรรม รวมทั้ง บทความวิทยานิพนธ์อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เราสามารถ track ได้ แล้วก็สามารถตรวจสอบได้ด้วยว่า สิ่งของที่อาจจะไปวางไว้ผิดที่ผิดทางอยู่ตรงไหนนะครับ เพื่อที่จะเอากลับมาเข้า shelf ที่ถูกต้องได้ด้วยนะครับ ในทางเดียวกันเนี่ยเราก็สามารถช่วยในเรื่องการป้องกันการโจรกรรมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตัวถัดไปก็คือ behavior analysis นะครับหรือการวิเคราะห์พฤติกรรมนั่นเอง ตัวนี้เราจะวิเคราะห์พฤติกรรมผู้ใช้ในห้องสมุดนะครับ ก็ใช้ image processing เช่นเดียวกัน ตัวอย่างเช่นนะครับ เราสามารถติดตามวิธีที่ผู้ใช้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร เดินไปยังส่วนต่างๆนะครับ เราจะสามารถตรวจสอบได้เลยว่าพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่ยอดนิยมที่ผู้ใช้บริการห้องสมุดมักจะเดินไปนะครับ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการจัด layout นะครับ หรือการจัดทำ collection ห้องสมุดให้ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้ห้องสมุดด้วยนั่นเอง นะครับ ตัวนี้เนี่ยข้อมูลเพิ่มเติมเราสามารถเอาไปช่วยในเรื่องของการทำ recommendation system ได้ด้วยนะครับ ตัวสุดท้ายก็คือ security and surveillance นะครับ หรือว่าความปลอดภัยและการเฝ้าระวังนะครับ ตัวนี้เราใช้ image processing เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในห้องสมุด ด้วยการจัดเขาเรียกว่าอะไร จับตัวกิจกรรมที่น่าสงสัยนะครับที่เกิดขึ้นภายในห้องสมุดนะครับ เราสามารถ track ตรงนั้นได้เช่นเดียวกัน ซึ่งการดำเนินการนี้เนี่ยจะรวมถึงในการตรวจสอบ footage วิดีโอด้วยนะครับตามเวลาจริงที่เกิดขึ้น ตรงนี้ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ จลาจลหรือว่าไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นเราสามารถจับได้เลยว่ากลุ่มคนกลุ่มไหนเป็นกลุ่มที่เริ่มทำพฤติกรรมดังกล่าวนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยป้องกันพฤติกรรมก่อกวนที่อาจจะเกิดขึ้นในห้องสมุดได้ นะครับ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เรา ได้มาจากการค้นคว้าเนี่ย ในการต่อยอดเนี่ยเราเลือกใช้ 2 ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือตัว people counting นะครับ แล้วก็เลือก asset tracking นั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการว่าเรานำไปใช้ต่อยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ทางคุณฟารัดอธิบายเพิ่มเติมเลยนะครับ
สำหรับเทคโนโลยีที่จะนำมาใช้นะครับ เทคโนโลยีแรกก็คือ identification นะครับ คือการจดจำใบหน้านะครับ โดยเทคโนโลยีการจดจำใบหน้าเนี่ย จะให้ ผู้ใช้งานห้องสมุดนะครับ ยืนยันตัวตนนะครับ ผ่านกล้องนะครับ ซึ่งวางไว้ณจุดก่อนเข้าห้องสมุด นะครับ เมื่อกล้องรับ ภาพหรือองค์ประกอบสำคัญจากใบหน้าของผู้ใช้เนี่ย มาแล้วนะครับ ก็จะไปเปรียบเทียบกับฐานข้อมูล นะครับ ว่า บุคคลดังกล่าวเป็นสมาชิกหรือไม่นะครับ หากบุคคลนั้นไม่ใช่สมาชิก ก็จะ ให้บุคคลนั้นทำการ บันทึกข้อมูลนะครับ เพื่อสมัครเป็นสมาชิก ของห้องสมุดก่อนใช้งาน เทคโนโลยีต่อมานะครับคือ tracking system นะครับ หลังจากผู้ใช้งานได้ยืนยันตัวตนกับระบบแล้วนะครับ ระบบจะทำการติดตามนะครับ ติดตามผู้ใช้งานดังกล่าวนะครับ โดยเซ็นเซอร์กล้องนะครับที่ติดอยู่ภายใน บริเวณ ห้องสมุดนะครับ เพื่อทำการเก็บข้อมูลว่าผู้ใช้ดังกล่าว ได้เดินไปบริเวณไหนบ้างของห้องสมุด ชอบไปมุมไหนของห้องสมุดนะครับ ชอบอ่านหนังสือประเภทไหน นะครับ เพื่อเก็บเป็นฐานข้อมูลในการนำเสนอ การใช้งานให้แก่ผู้ใช้งานในครั้งต่อไป นะครับ หลังจากติดตาม ตัวผู้ใช้งานแล้วนะครับ ระบบจะก็ต้องสามารถ ตรวจสอบนะครับ หนังสือที่อยู่บนชั้นนะครับ ว่าหนังสือเล่มใดโดนหยิบไปบ้าง โดยผู้ใช้คนใด นะครับ เพื่อเป็นฐานข้อมูลนะครับ ในการ ตรวจสอบประวัติ การใช้งาน การเทรนเพื่อแนะนำหนังสือให้แก่ผู้ใช้คนนั้นๆนะครับ หรือ การเติมหนังสือหรือคืนหนังสือให้กลับณจุดเดิม นะครับ ต่อมานะครับ เทคโนโลยี recommendation system นะครับ เป็นการแนะนำนะครับ แนะนำ ให้ ผู้ใช้ห้องสมุดเนี่ย รู้ว่า มีหนังสือ ที่ ตนเองสนใจ นะครับ อยู่ตรงไหนบ้าง โดยข้อมูลดังกล่าวนะครับ จะถูกเก็บจากการใช้งานครั้งก่อนๆที่ผ่านมานะครับ และถูกแนะนำ ให้กับผู้ใช้งาน หลังจากผู้ใช้งานได้ทำการเข้าสู่ระบบยืนยันตัวตนนะครับ ซึ่งเป็นขั้นตอนแรกนะครับ ก็ทำให้สะดวกแก่ผู้ใช้งานนะครับ ว่า สมมติว่ามีหนังสือ นิยายที่ผู้ใช้งานชอบเข้ามาใหม่ นะครับ ระบบก็จะแนะนำ นะครับ ให้ผู้ใช้งานทราบล่วงหน้าโดยผู้ใช้งานไม่ต้องเดินหาเอง นะครับ แล้วก็ระบบจะทำการไกด์ว่า หนังสือเล่มนั้นอยู่ตรงไหนชั้นไหนนะครับ ซึ่งเป็นการสะดวกแก่ผู้ใช้งานต่อไปครับ กลุ่มที่ 3 ขอจบการนำเสนอในหัวข้อ ระบบติดตามผู้ใช้งานห้องสมุดเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ